เอาตัวไหนก็ได้ ผมไม่แบ่งหรอกตัวไหนก็ได้
คุณเท่งเนี่ยคุณเท่งไม่รู้จักเรื่องกบอ่ะ
เออเอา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 ก็ได้เอาสักตัว
ครับยัง
หันมากล้องขวานี่ครับ
หนึ่งกิจกรรมแรกที่ให้บริการซ่อมแซมอย่างสูง ผม นายธนพงศ์วีระยการนท์ต้องดำเนินการในเชิงรุก ทุกส่วนราชการรวมทั้งองค์กรปกครองส่วนที่สามเป็นกิจกรรมให้คำปรึกษาแนะนำผู้ด้อยโอกาสและผู้ยากจนตลอดจนผู้สูงอายุ บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว
จะสอดคล้องและตอบสนองนโยบายของรัฐบาลทุกไทยนะครับแล้วก็ สะพานไม่ขาดก็ได้มาประชุมแล้วก็ได้มาพบปะพี่น้องก็มาเห็นสะพานที่ท่านผู้อำนวยการ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลำปาง มาให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่
หันมากล้องขวานี่ครับ
ครับต่อไปหลังจากนั้นนะครับมอบเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้มีรายได้น้อยและไร้ที่พึ่งอีกเจ็ดรายครับ ฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการสามรายแทนรับ มอบข้าวสารห้ารายนะครับเป็นตัวแทนออกมา
บ้านแต่ละหมู่บ้านนะครับมาดำเนินการครับ สำหรับพันปลาเมื่อกี้ตามที่เรานัดหมายไว้นะครับผู้ใหญ่บ้านทราบแล้วนะครับ
ส่วนโรงเรียนก็ นะให้คุณครูมารับนะครับเป็นตัวแทนมารับ อ่า ผู้ใหญ่ ครับก็
ครับหลังจากท่านประธานเยี่ยมชมเสร็จนะครับเชิญท่าน
ทั้งสองท่านนะครับได้เข้าร่วมประชุมที่ห้องประชุมนะครับ
ไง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  มันจะได้ครบพอดีเลยนะครับเนาะประเภทมาเหลือหมดอ่าประเภทมาเหลือแล้วถ้ามันปพอเนี่ยผมกี่ลายกี่ลายบางอย่างยี่สิบยี่สิบแล้วอ่า หมดยัง
ผู้แทนโทรศัพท์จังหวัดลำปางผู้แทนชลประทาน จังหวัดลำปางนะครับถ้าท่านมาถึงแล้วนะครับก็ขอเชิญเข้า
อันนี้มันเข้าชื่อนี่นะได้ได้ อ๋อได้แล้วเรียงเลยเรียงเลยเดี๋ยวถ้าจากท่านร้องอุ่นนี่แหละ
ครับได้มีการป้องกันนะเพื่อสุขภาพของตัวเรานะครับ เพราะตอนนี้เนี่ย เงินเยอะอาจจะซื้อหมูตามง่ายแต่มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันแต่ว่า นะครับ
งาน นะครับสนับสนุนจาก
จังหวัดลำปางนะครับไม่ได้เป็นเคยเป็นประมงในอำเภอแม่พริกมาก่อน นะครับ
นะครับวางไว้ฝั่งนี้นะครับเนาะถ้าเก้าอี้พอนะครับก็ ขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญสำหรับผู้นำนะครับ
นะครับผมเป็นการพัฒนาการของเราที่นะครับ อำเภอ
นี่เหมือนกันเนี่ย ครับ ค่ะ สิบครั้งไม่ท้องสิบคนนะเนี่ย คุณลูกน้ำออนนาจะมาขับร้องเพลงสายชนครับ แล้วต่อกันด้วยเรื่องราวของพาหนะที่เดินทางไปตามสายน้ำครับ เรือ ล่องเรือหารัก